ในช่วงเวลาที่กีฬาปิงปองระดับนานาชาติกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ชมทั่วโลก เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงการแข่งขันหนึ่งแมตช์ในศึกชิงแชมป์โลกกลับกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ลุกลามจนเกิดเสียงวิจารณ์ไปทั่วทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยเฉพาะเมื่อทีมชาติไทยสามารถโชว์ฟอร์มเหนือความคาดหมาย พร้อมทั้งทำแต้มในลักษณะที่เรียกได้ว่า กดยับ สิบเอ็ด ลูกติด จนเกิดเป็นความตกตะลึงไปทั้งสนาม แม้แต่แฟนกีฬาในจีนเองยังเกิดกระแสความตื่นกลัวปนตกใจเพราะไม่คิดว่าตัวแทนจากไทยจะระเบิดฟอร์มได้ขนาดนี้ บรรยากาศในสนามแข่งขันถูกจับภาพและกระจายผ่านโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว จนเกิดการถกเถียงอย่างสนุกสนานในหมู่แฟนกีฬาและผู้ชมทั่วโลก ความรู้สึกแรกของแฟนจีนจำนวนมากไม่ใช่เพียงความประหลาดใจ แต่เป็นความตกใจอย่างแท้จริงเพราะในวงการปิงปองระดับโลกประเทศจีนถือเป็นมหาอำนาจที่ครองความยิ่งใหญ่มายาวนาน ทุกครั้งที่มีการแข่งขันระดับโลก ชื่อของนักกีฬาจีนแทบจะถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องเป็นตัวเต็งและต้องผ่านเข้ารอบลึกอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้กลับสั่นสะเทือนสิ่งที่แฟนจีนเคยเชื่อมั่นมาโดยตลอด การถูกทีมชาติไทยกดแต้มแบบต่อเนื่องหลายลูกโดยแทบไม่มีโอกาสตอบโต้ทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่นจากภาพฝันที่พวกเขาคิดว่าปิงปองจีนไร้เทียมทาน ภาพการตีที่รวดเร็วแม่นยำและเฉียบคมของทีมชาติไทยถูกเผยแพร่ซ้ำแล้วซ้ำอีกในโลกออนไลน์ กระทั่งมีคลิปไฮไลท์ที่ถูกแชร์ไปมากกว่า สิบ ล้านครั้งในเวลาเพียงไม่นาน ความแรงของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพราะทีมไทยทำผลงานดี แต่เพราะมันเกิดขึ้นกับคู่แข่งที่ปกติแล้วแทบไม่มีใครคาดว่าจะพลาดง่ายๆการที่ทีมจีนถูกกดคะแนนอย่างต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด ลูกทำให้แฟนๆในโลกโซเชียลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ขณะที่แฟนไทยต่างพากันยิ้มและปลื้มปิติกับฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างคาดไม่ถึง คอมเมนต์ของชาวจีนจำนวนมากในช่วงแรกมีความสับสนและไม่เชื่อสายตา หลายคนคิดว่าอาจเป็นคลิปตัดต่อ แต่เมื่อได้ดูการถ่ายทอดเต็มๆ ก็ยิ่งทำให้พวกเขาต้องยอมรับความจริงว่า ทีมไทยกำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างแท้จริง บางคอมเมนต์ถึงกับเขียนว่า นี่ใช่ทีมไทยจริงหรือ ทำไมเล่นได้ระดับโลกขนาดนี้ และมีอีกหลายคนแซวด้วยน้ำเสียงกึ่งตลกกึ่งจริงจังว่า ถ้าแบบนี้อีกหน่อยจีนคงต้องเตรียมตัวหนักกว่าเดิม ไม่งั้นจะพลาดแชมป์โลกให้ไทยแน่ๆ ความรู้สึกหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในหมู่แฟนจีนจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริง แต่เพราะพวกเขาคุ้นเคยกับชัยชนะและความเหนือกว่า จึงไม่ทันตั้งรับว่าทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยจะมาแรงถึงระดับนี้ และไม่ใช่เพียงแฟนจีนที่จับตามอง นักวิเคราะห์กีฬาระดับนานาชาติก็เริ่มพูดถึงทีมไทยว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาการเล่นปิงปองเร็วที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บ้างถึงกับบอกว่าทีมไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความมั่นใจและเทคนิคที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันฝั่งแฟนไทยเองก็รู้สึกสะใจไม่น้อยเมื่อเห็นทีมชาติไทยสร้างผลงานครั้งประวัติศาสตร์แบบนี้ หลายคนเข้ามาแสดงความเห็นในเชิงสนับสนุน ยินดีและภูมิใจว่าไทยก็ทำได้ ซึ่งข้อความเหล่านี้ถูกเรียกว่าเป็นพลังบวกที่ทำให้บรรยากาศในโลกออนไลน์ดูคึกคักเป็นพิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคอมเมนต์จากต่างชาติมากมายที่ออกมาชื่นชมการเล่นของทีมไทย โดยหลายคนบอกว่าทีมไทยกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในระดับโลก และมีศักยภาพในการสร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกเมื่อ กระแสจากประเทศอื่นก็ไม่น้อยหน้า มีแฟนกีฬาในยุโรปที่แสดงความคิดเห็นว่า ทีมไทยไม่ใช่คู่แข่งเล็กๆอีกต่อไปแต่เป็นทีมที่ต้องจับตามองในทุกการแข่งขัน บางคนถึงกับบอกว่า สไตล์การเล่นของไทยดูสนุกดูดุดัน และมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นทุกวินาที ซึ่งคอมเมนต์เหล่านี้ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของทีมไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในเวทีสากล เหตุการณ์ที่ไทยกดยับ สิบเอ็ด แต้มติดถูกยกให้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ขององค์การแข่งขันครั้งนี้ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาความสามารถของนักกีฬาไทยทั้งในด้านเทคนิค ความมั่นคงขององค์การเล่นและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทีมระดับโลก บางคอมเมนต์จากต่างชาติกล่าวอย่างชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นผลจากการฝึกซ้อมที่เข้มข้น ในขณะที่แฟนกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายคนรู้สึกภูมิใจแทน เพราะชัยชนะของไทยเหมือนเป็นตัวแทนของภูมิภาคที่กำลังสร้างบทบาทมากขึ้นในวงการกีฬา แต่สิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ระอุไปทั่วโซเชียลมากกว่าด้านกีฬา คืออารมณ์สะเทือนใจของแฟนจีนจำนวนหนึ่งที่ไม่ชินกับการเห็นทีมตัวเองเสียเปรียบขนาดนี้ บางคอมเมนต์แสดงความกังวลในเชิงสุดขีด เช่น จีนต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ไม่งั้นอนาคตอาจไม่สดใสเหมือนที่ผ่านมา หรือทีมไทยกำลังกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของจีนในอนาคตอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์แนวตลก เช่น ฉันอยากลบคลิปนี้ออกจากหัวใจ ขอให้เป็นฝันร้ายที่ลืมได้ในเร็ววัน ความหลากหลายของคอมเมนต์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของกีฬาในสังคมจีน ซึ่งบางครั้งอาจมากกว่าความบันเทิง แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีภูมิใจและตัวตนของชาติเมื่อทีมที่แข็งแกร่งที่สุดถูกท้าทายหรือถูกโค่นด้วยฟอร์มอันร้อนแรงจากทีมอื่น ย่อมก่อให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคงขึ้นในใจของแฟนๆ เป็นธรรมดาดังนั้นเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้จึงมีทั้งความกลัว ความตกใจและความหวังว่าทีมจีนจะกลับมาทำผลงานดีขึ้นในแมตช์ถัดไป แม้เหตุการณ์นี้จะเป็นเพียงหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆขององค์การแข่งขันแต่มันกลับถูกพูดถึงเป็นวงกว้างราวกับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุคสมัย บางคนถึงกับบอกว่า นี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนถ่ายอำนาจในวงการปิงปอง แน่นอนว่านั่นเป็นความคิดเห็นที่อาจจะเกินจริงไปบ้าง แต่ก็สะท้อนภาพความรู้สึกจริงของแฟนๆที่เห็นความแตกต่างในฟอร์มของทีมไทยอย่างชัดเจน คำถามที่ถูกถกเถียงกันมากที่สุดในตอนนี้คือ ทีมชาติไทยทำอย่างไรถึงก้าวกระโดดได้ขนาดนี้ และทีมจีนกำลังเผชิญกับอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนหรือไม่ นักวิเคราะห์บางคนชี้ว่าทีมไทยเริ่มใช้เทคนิคใหม่ๆที่ผสมผสานความเร็วและแรงเข้าด้วยกันได้ดีขึ้น ขณะที่บางคนบอกว่าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจและความมั่นใจของทีมไทยที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น จนสามารถทำแต้มต่อเนื่องแบบไม่ให้คู่แข่งตั้งตัว กระแสในโลกโซเชียลกลายเป็นพื้นที่ให้ผู้คนจากหลายประเทศแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นการยกย่องฟันธงวิเคราะห์หรือแซวเล่นแต่ทุกคอมเมนต์ต่างยอมรับในจุดเดียวคือ ทีมไทยกำลังมาแรงจริงๆ และเหตุการณ์นี้อาจทำให้หลายประเทศต้องปรับกลยุทธ์ใหม่หากต้องการแข่งขันกับไทยในอนาคตอย่างจริงจัง สำหรับคนไทยเองเหตุการณ์นี้กลายเป็นช่วงเวลาที่สร้างความภูมิใจอย่างมหาศาล เพราะปกติแล้วทีมไทยมักถูกมองว่าเป็นม้ามืดหรือทีมระดับกลาง แต่วันนี้พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หากมีความตั้งใจมีการฝึกซ้อมอย่างหนักและมีหัวใจที่กล้าแกร่งก็สามารถท้าชนกับทีมระดับโลกได้อย่างไม่หวั่นเกรง และแม้ว่าการแข่งขันจะยังไม่จบลง แต่เพียงเหตุการณ์ สิบเอ็ด แต้มที่เกิดขึ้นก็เพียงพอที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการปิงปองไทยได้อย่างสวยงาม แรงสนับสนุนจากแฟนไทยจำนวนมากในคอมเมนต์ต่างชาติช่วยให้ทีมไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างก้าวกระโดด หลายประเทศเริ่มจับตามองไทยในฐานะคู่แข่งที่ไม่ธรรมดา ไม่ใช่คู่แข่งระดับรองอีกต่อไป และนั่นทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในวงการกีฬาแข็งแกร่งขึ้นในระดับสากล ในโลกกีฬาการสร้างชื่อเสียงหรือความตื่นเต้นเพียงครั้งเดียวอาจไม่พอ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้ทีมไทยได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง และการที่แฟนจีนจำนวนมากเกิดความหวาดกลัวจนกลายเป็นไวรัล ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าฟอร์มของไทยในแมตช์นี้ไม่ได้ธรรมดาเลยแม้แต่นิดเดียว ยิ่งไปกว่านั้นการที่หลายคนทั้งในจีนและต่างประเทศจะต้องมาพูดถึงทีมชาติไทยอย่างจริงจัง ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเริ่มต้นขึ้น ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสนาม หรือกระแสคอมเมนต์ต่างชาติที่พูดถึงเรื่องนี้อย่างคึกคัก ล้วนสะท้อนให้เห็นว่าทีมชาติไทยสามารถสร้างความประทับใจได้ในระดับโลก และเป็นการประกาศศักดาที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมามองไทยด้วยสายตาที่จริงจังกว่าเดิม การกดยับ สิบเอ็ด แต้มไม่เพียงเป็นเรื่องของคะแนนแต่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีความมุ่งมั่น และความสามารถที่กำลังเติบโตอย่างสวยงามของนักกีฬาไทย ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูจำนวนมาก และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการปิงปองไทยอย่างแท้จริง